มันจะมาถามข่าวเฮงๆ
ครับ
หลายวันแล้วเนาะประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้ว ที่แม่ฝน
อืม แม่ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
ไป สงบสติอารมณ์หุ่นยี่สิบสาม
อืม ตั้งแต่เป็นบ่อมานี่
ยี่สิบสาม โอ้ยี่สิบสามหอดสามสิบเอ็ดกับแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เมื่อนี่มันวันที่หกเดือนหกปีหกหก
นั่น
อืมเขาว่าคันดวงไล่ก็สิกลายเป็นดีเด้
โอ้ สาธุ
จากเลขหกมันสิปีนกลายเป็นเลขเก้านะแม่
สาธุ
นั่นนั่นสาธุ
จ้า
สาธุ
เฮงเฮงเวลาไปโรงเรียนหรือกินข้าวหรือนอนอะไรอย่างเงี้ยน่ะ คิดถึงแม่ฝนไหม
คิดถึงครับ
คิดถึงอยู่เนาะอืม อยากให้แม่ฝนกลับมาไหม
กลับครับ
อยากให้กลับมา อยากให้มาอยู่ด้วยกัน เนาะ
ครับ
จ้าเพราะว่ายังไงเฮงเฮงก็รักแม่ฝน ยิ่งไปนานหลายวันเฮงเฮงก็ยิ่งคิดถึง
ย้อนไปเบิ่งคลิปตั้งแต่ก่อนก่อน
ครับผม
นั่นแหละ
แต่เพิ่นน้อยน้อย
อืม
ฝนมาเลี้ยงแต่เรียนอนุบาล
ก็
อือ
สัมผัสได้อยู่ได้ว่าเพิ่นฮักเพิ่นฮักเฮงๆเพราะว่ามายามใดก็คือฮักแพงดูแลกันนะเนาะ
อันหน้านี่หาปานหน้ากล้องมัน แก้มใหญ่เกิน
เอาหน้าคนมีบุญอยู่นะ นี่หน้ากลมวงพระจันทร์เดี๋ยวจะดูหมอ
ครับ
คือ
ให้
ความผูกพันเขานี่ พ่อเว้าใส่นี่ อุ้ย ขี่รถไปผู้สาวผู้นั้นงามเลยไม่ได้ พ่อทำแบบนั้นไม่ได้ เดี๋ยวบอกแม่
หวงหวงพอแทนแม่เนาะ
ครับ
เนาะอืมดีจังเลย
คือให้เลยนะบ่เอาเลย ไปเว้าเรื่องผู้สาวผู้หญิงบ่ได้ อันไปนำนี่
บ่ให้ลูกได้ยินน่ะตินอกนอกจากแสดงในคลิป
เว้าบ่ได้นะคันแต่ว่าแสดงเขาก็รู้จัก
อัน อืม
เขาเข้าใจนะ คันขึ้นรถไปจั่งซี้ก็บอกว่า แม่แม่ไม่มาเหรอพ่อ อยู่จั่งซี้ล่ะสิถามจั่งซี้
อืม
มื้อนั้นก็ว่าแม่ไปไหน แม่ทำไมไม่มา ก็เลยว่าแม่ไม่มาแล้วว่าซั้นมื้อนั้น
อืม
ผมผมก็เลยเว้า
อืม
แม่ไม่มาแล้วแม่ไปทำงานทำไมแม่ต้องทิ้งเราไปอีก มันสิเว้าจั่งซี้ผมน้ำตาพังยาวๆเนาะ
อืม
สู้สู้นะพ่อ หนูรักพ่ออยู่นะ หนูจะอยู่กับพ่อ ซี้ล่ะ
โอ้คือจักความแต่ว่า
อันนี้เขาเขาสิเว้าขึ้นมาโลด
อืม
คันเห็นพ่อนั่งอยู่ก็มาหอมแก้มก็สิหนูรักพ่อนะ ให้กำลังใจ
อื
ตั้งดื้ออยู่บ่เป็นดิ้นมาลอกก๊อกแก๊ก
ก็ธรรมดาแล้วเด็กน้อยปสี่เนาะ
ครับ
เพิ่นนะ <laughs> รูปหล่อท่าดีแท้
เป็นศิลปินน้อย
ศิลปินน้อย ชื่อเฮงเฮง
มื้อวานนี้ก็ไปร้องอยู่
แล้วก็จะเฮงสมชื่อ
อำเภอโนนสะอาด ได้ประมาณพันกว่าบาทนี่มั้ง
โอ้
เก็บยัดใส่กระปุกหมด
เอา
แต่กี้นี่ไปนำกันเทิงแม่เพิ่นนี่
เดี๋ยวมันจะขึ้นลานะอย่าไปใส่นานต้องเอาออกมาใช้นะ
ได้ ได้มานี่
ครับ
บ่ให้พ่อจักบาท
เอามาเติมน้ำมันไปโรงเรียน
บ่ให้พ่อจักบาท เอาไปให้แม่หมด
อืม
บ่ให้พ่อเลยแต่กี้
ห่วย
บาดนี้ก็ซื้อ
เดี๋ยวนี้ก็สิเก็บไว้ให้แม่คือกันเนาะมันบอกเฮง
ซื้อกระปุกไว้ เต็มแล้วกระปุกหนึ่งไปสองงาน
ไม่ครับผม
มื้ออื่นก็สิไปอีก
ๆไปไหนพรุ่งนี้
อืมเป็นเป็นไหนก็ไม่รู้ครับ
อำเภอ อำเภอโนนสะอาดครับ
ฮะ
เอานั่งดีๆลูก
ไปโนนสะอาด
อำเภอโนนสะอาดครับผม
ไปงานวันเกิดคุณย่าเล็ก
ใช่ครับ
โอ้
ไปร้องเพลง
ร้องเพลง
เอาแต่เงินยาอยู่หั่นน่ะ
อ่าไปย่ำใดย่ำแรงบ่กลางคืนโอ้เลิกโรงเรียนแล้วยังไป
ครับ เลิกโรงเรียนแล้วก็สิออกไป
บ่ไกลปานใด อืมโอ้ทำไงป้าสาวน้อยจะได้ไปดูเนาะบัดนี้จะได้ไปแอบดูละมั้งนี่ฮะโนนสะอาด บอกพิกัดหน่อยนะ แชร์พิกัดให้หน่อยนะ
อืมครับ
จะตามไปให้กำลังใจ
ครับ
คุณย่าเล็กนี่เป็นเป็นแม่ของอาจารย์เบาเสียงป่อง
โอ
โอ้ยเป็นเอื้อย
้ โอ้
เอื้อยเบาเสียงป่องเรือนอยู่ติดกันหั่นล่ะ
ที่ห่วยพอดีตอนนี้สิไปน้ำท่วงกาแฟ
ไปเอาเลย
ไปเอากาแฟ พอดีไปเสียเฮงๆเนาะอืมเขาทาเขาทาโนนสะอาดอ่าขอให้เฮงเฮงมีโอกาสได้
อืม
พบกับแม่ฝนอีกเนาะอยากอยากให้แม่ฝนมาหาเฮงเฮงแล้วก็ให้สมกับที่เฮงเฮงคิดถึง ถ้าแม่ฝนมาเฮงจะทำยังไง จะกอดเลยเนาะ
อืมเยอะครับ
จะกอดอ่าจะรักแม่ฝน แล้วก็อยากให้แม่ฝนอยู่ด้วยนานๆนะ
ความ ความรักของของลูกนี่รักแม่นี่
อ่าสุดยอดเก่งมาก
ก็ คิดว่าแม่อีหลีเพิ่นหั้นล่ะ
อืม
แม่แท้แท้นี่ก็บ่ค่อยถามหาบ่รู้นะ พอเอาเพลงมาลงมื้อนั้นก็
อืมธรรมดาแหละเนาะ
มันไปแต่น้อยโพด
เออ มันบ่ผูกพันเนาะมันบ่ทันรู้จักเนาะ
อื้อ
ผู้เลี้ยง
แต่กับพ่อนี่บ่ห่างกัน เป็นเงา เงาพ่อ
เป็นเงาตามตัวก็ดีได้อล่ะ เป็นตาฮักเนาะ
อืม หนูไม่ไปไหนหรอกหนูรักพ่อ หนูจะอยู่กับพ่อ
จะความได้นิ่งได้โดนเติบของเราอยู่ ร้องเพลงก็เพราะ
ครับ
ร้องเพราะกว่าพ่ออีก
อืม
เวลาขึ้นบนเวที
แต่หน้ามันหน้ามันคิดร้ายมันไม่หล่อเหมันพ่อเนี่ยนะ
อืมทำไมทำไมพ่อว่าหนูแบบนั้น
เออ โอ้ รออยู่ครับ
โอ้ยรอจะตายป้าว่ารออยู
อืม ไปไปไป่กินข้าวหันไป ไป
ไปกินข้าว
อยู่บนรถนะ อยู่บนรถ
ขอบคุณครับ อ้าวเด็กๆกินข้าวจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดอกฝ่าเพชรผู้พันค่ะ
มาได้บัดนี้เด้อ
เชิญชวนพี่น้องมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ กาแฟ 9D 9D 10D ดื่มแล้วมีพลังนะคะ กินแล้วสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะคะ